สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะใน Reading People and Lie Detection โดยที่ในคลิปสั้นๆเหล่านี้ค่ะ ลิสาจะมาให้ความรู้เรื่องการอ่านคน การรับมือกับคน แล้วก็การจับโกหกค่ะ ทำไมเวลาที่โมโหนะคะ เรามักจะเข้าไปในพื้นที่ของอีกคนหนึ่ง ถ้าเราดูทั้งสี่รูปนี้เราเห็นว่าแม้แต่เด็กผู้ชายตัวเล็กนิดเดียวนะคะ ก็ยังทำ ยังเข้าไปในพื้นที่ของแมว มันมีเหตุมีผลค่ะ และมันเป็นเรื่องของสัญชาตญาณความเป็นมนุษย์ เวลาที่เราโมโหเนี่ยนอกจากเราจะพยายามทำตัวใหญ่ตัวพองนะคะ เพื่อที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งกลัวแล้ว การเข้าไปในพื้นที่ของเขาเนี่ยค่ะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นการเป็น threatening gesture คือเป็นการแสดงให้อีกฝ่ายหนึ่งเห็นว่าฉันเนี่ยสามารถเข้ามาในพื้นที่ของเธอ และทำให้เธอกลัว ทำให้เธอตกใจ และทำร้ายเธอได้นะ ดังนั้นการนอกจากจะทำตัวพองโต การเข้าไปในพื้นที่ของเขาเนี่ยค่ะ เป็นเขาเรียก threatening gesture ก็คือเป็นการคุกคาม เป็นการทำให้ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่า เฮ้ย เนี่ย serious แล้วนะ ฉันสามารถทำร้ายเธอได้ personal space หรือพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยค่ะ จึงเป็นอะไรที่สำคัญมาก ที่เราเนี่ยจะให้เฉพาะคนที่เราสนิท ครอบครัว แฟน หรือคนที่เรายินยอมแหละค่ะ เข้ามาในพื้นที่นั้น ดังนั้นเมื่อไหร่ที่พื้นที่นั้นของเราถูกคุกคามโดยคนที่เราไม่ชอบ หรือโดยคนที่แม้แต่เราชอบ แต่เมื่อเขาขาดสติ หรือเขาโมโห เข้ามาในพื้นที่ตรงนั้นของเรา เราจะรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วค่ะ ดังนั้นจำไว้นะคะว่า personal space หรือพื้นที่ส่วนตัวเนี่ยสำคัญมาก อย่าเข้าไปในพื้นที่ของเขาถ้าไม่จำเป็นค่ะ รักษาระยะห่างไว้ค่ะ ถ้าสนใจทุกคลิปนะคะ ดูได้พร้อมกันหมดเลยในลิงก์นะคะ ที่อยู่ใน comment box ค่ะ ขอบคุณค่ะ